Ha ha. Once I perfect you, my top secret potion, I will have everyone at my feet. <laughs> Oh! <laughs> Now I'll try this on a grander scale. <laughs>
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ มาพบกับช่อง TonAor TV วันนี้นะคะเราก็กลับมาแกล้งคุณครูกันอีกครั้งในเกม Scary Teacher 3D นะคะ ซึ่งอย่างแรกนะคะ เราต้องหาอุปกรณ์ที่จะไปงัดแว่นตานะคะ ไปเอาแว่นตาของคุณครู ซึ่งน่าจะต้องเป็นที่งัดโซฟา นี่ไงเราเจอที่งัดโซฟาของคุณครูแล้ว มันอยู่ในห้องเก็บของของคุณครู เดี๋ยวเราก็จะไปงัดนะคะ เพื่อที่จะเอาแว่นตาวิทยาศาสตร์ของคุณครูมา ไม่งั้นนะ ถ้าเราเอาไปใช้นะคะ ถ้าเราไม่ใช้แว่นตาเราจะตาบอดได้เลยนะคะ เราจะปล่อยให้เป็นอย่างนั้นไม่ได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะงัดกันเลย นั่นไงแว่นตาอยู่ในนั้น ชึบ ใส่ โอ้โห ใส่แล้วเป็นสีออกเทาๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาห้องทดลองวิทยาศาสตร์ของคุณครูนะคะ น่าจะอยู่ชั้น3นะคะ โอเคค่ะ ขึ้นไปบนบ้านของคุณครูเลย เอาบันไดไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปหาห้องวิทยาศาสตร์ของคุณครูกันเลย นั่นไงห้องวิทยาศาสตร์ของคุณครูมีน้ำสีฟ้าหยดลงมา เราจะไต่ขึ้นไปเลย นั่นน่าจะเป็นตารางสูตรนะคะ เดี๋ยวเราจะลองพลิกดู นี่คือสูตรที่ใช้ไม่ได้นะคะ จะมีน้ำอุ่น แล้วก็อะไรอีกมากมายนะคะ อย่างแรกเราต้องหาไฮโดรเจนนะคะ ตรงนี้น่าจะไม่มีนะคะ นั่นไงไฮโดรเจน ได้ส่วนผสมมา1อย่างแล้วค่ะ ชึบ ค่อยๆลงมา เราต้องรีบทำภารกิจให้สำเร็จก่อนที่คุณครูจะมาเห็นเรา ซึ่งน้ำอุ่นนะคะ เราเหมือนเห็นน้ำอยู่ที่ห้องฟิตเนสนะคะนี่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำนะคะ ไปต้มน้ำอุ่นเลย เดี๋ยวเราก็จะมุ่งหน้าไปที่ห้องครัว เดี๋ยวเราก็ต้องหาสบู่สีผสมอาหารนะคะ แล้วเราก็ต้องต้มน้ำก่อน ตอนนี้นะคะ คุณครูก็เดินออกมาออกกำลังกายอยู่นะคะ กระโดดใหญ่เลย จังหวะนี้นะคะ เราก็เลยเข้าไปหาสบู่เลย สบู่ นั่นไงสบู่ เป็นสบู่มะนาวด้วยนะคะ สีผสมอาหารอยู่นี่ เราพร้อมจะไปทดลองแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องทำตามสูตรที่เขาเขียนไว้เลยนะคะ อย่างแรกก็จะใส่น้ำอุ่นลงไป และต่อไปนะคะก็จะใส่สบู่ แล้วก็ไนโตรเจน แล้วก็สีผสมอาหารนะคะ แล้วเราก็พร้อมไปดู การวิทยาศาสตร์ของคุณครูที่คุณครูได้ทำเอาไว้เลย เดี๋ยวเราก็จะแอบดูคุณครูอยู่ตรงนี้นะคะ เฮ้ยคุณครูเห็น คุณครูวิ่งตามมาแล้ว รีบกระโดดลงไป ตอนนี้นะคะ คุณครูวิ่งไล่ไม่หยุดเลย คุณครูน่าจะพยายามไล่จับเราอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะรีบหนีออกไป ในบ้านก่อนเลยนะคะ เพราะตอนนี้คุณครูออกไปนอกบ้านแล้ว โอ้โห คุณครูไล่ตามไม่หยุดเลย หวังว่า คุณครูจะหยุดตาม
Stay out of my house, you little brat!
ได้แล้วนะคะครู โอเคค่ะ
<laughs> Prepare to have your mind blown. <laughs> Here we go! <laughs> Am I not the greatest scientist ever? What? What is it? No, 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 no!